สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะมื้อนี้ก็มาเจอกันกับน้ำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เป็นวันที่19เดือนพฤษภาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เป็นวันพฤหัสเพื่อนๆมื้อนี้เนาะค่ะฤกษ์งามยามดี แต่งตัวจักหน่อยแล้วจะมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะน้ำสัญญากับเพื่อนๆไว้โดนแล้วเนาะค่ะเนาะกะมื้อนี้กะได้โอกาสมาเว้าให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะน้ำจะบอกว่าณมื้อนี้ที่น้ำเฮ็ดวิดีโอนี่น้ำอยู่บ้านหลังนี้มาแล้ว2เดือนเนาะค่ะน้ำมาอยู่วันที่15เนาะค่ะเนาะเอาจริงๆจังๆอีหลีก็วันที่15เนาะค่ะเนาะ15เดือนมีนาเนาะค่ะมื้อนี้ก็19เดือนพฤษภาก็2เดือนกับอีกจากมือ4มื้อเนาะค่ะ2เดือนกับ4มื้อเนาะค่ะไล่กันเต็มๆเลยเนาะค่ะเนาะแล้วบ้านหลังนี้อย่างที่น้ำเว้าเนาะค่ะมัน เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วบอกเพื่อนๆ2อาทิตย์หรือประมาณ15มื้อที่แล้วเนาะค่ะแล้วกันเนาะนำจำวันเวลาบ่ได้แน่ชัดเนาะค่ะ เจ้าของบ้านได้โทรมาเนาะค่ะเนาะได้โทรมาบอกว่า เพิ่นจะเฮ็ด ต่อเติมข้างบนเนาะค่ะเนาะน่าจะบอกสิเพื่อนบ้านเพื่อนๆบ้านหลังเนี่ย มันจะมีชั้นล่างสุดเนี่ยชั้น ที่เฮามาถึงบ้านมันจะเป็นหม่องโรงเก็บรถแม่นบ่เพื่อนๆจะเป็นโรงเก็บรถแล้วก็ขึ้นบันไดขึ้นมามันจะเป็นบ้านน้ำแม่นบ่เพื่อนๆแล้วปกติข้างบนมันจะมีบ้าน ใต้หลังคาแม่นบ่ค่ะเพื่อนๆบ้านนี้ ข้างบนน่ะบ่ได้เช่า บ่ได้เป็นบ้านให้เช่ารวมกันกับบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะมื้อแรกที่พวกน้ำมาเบิ่ง บ้านหลังนี้เนาะค่ะ เพิ่นจะให้เขามาเบิ่งน่ะทุกวันอังคารเนาะค่ะตอนที่เพิ่นเฮ็ด ลงประกาศให้เช่าเนาะค่ะเพิ่นจะให้มีให้คนมาเบิ่งเนี่ยได้เฉพาะวันอังคารเนาะค่ะวันอังคารแรกที่เพิ่นลง บ้านหลังนี้ให้เช่าเนี่ยน้ำเองก็ได้ลงชื่อที่จะมาเบิ่งบ้านหลังนี้แม่นบ่ค่ะวันอังคาร บัดนี้มีคนมาเบิ่งทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆ14ครอบครัวมาเบิ่งบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่นก็เลือกครอบครัวน้ำที่จะมาอยู่เนาะค่ะก่อนมาเบิ่งนี่น้ำจะบอกจังซี่เพื่อนๆพวกน้ำเห็น บันไดขึ้นข้างๆแล้วล่ะค่ะเห็นบันไดขึ้นข้างๆ ตอนแรกก็เอะใจเอ๊ะ เช่าบ้านหลังนี้แต่ว่าบันไดมันสิไปไสพวกน้ำได้ถามมันบ่เพิ่นเลยว่าโอ๊ยข้างบนนั้นว่าจะเฮ็ด ว่าจะต่อเติมเป็นห้องเป็นหม่องอยู่ว่าซั่น เธอสิเฮ็ดให้เช่าบ่พวกน้ำได้ถามจังซี่เนาะค่ะเนาะคือถามให้มัน รู้รายละเอียดกันชัดๆไปเลยเนาะค่ะเพราะว่า น้ำมีปัญหากับบ้านใต้หลังคา บ้านหลังเก่าที่เป็นบ้านใต้หลังคาแล้วพวกน้ำมีปัญหาเรื่องเสียงเนาะค่ะเนาะแล้วบ้านเก่านะเขาเจ้าเฮ็ดเวียกต่อเติมบ้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แบบเสียงดังมากๆจนเที่ยงคงเที่ยงคืนเขาเจ้าก็บ่หยุดนะเพื่อนๆ อันนี้คือปัญหาของพวกน้ำพอพวกน้ำมาเห็นตรงนี้พวกน้ำก็เลยน้ำเองก็มองหน้ากับแกยายเหม่งเนี่ยค่ะว่า ถามรายละเอียดเพิ่นให้ดีๆเด้อว่าซั่นพวกน้ำก็คุยกันนั่นล่ะ พวกน้ำได้ถามว่าเธอสิเฮ็ดให้คนเซาแม่นบ่พวกน้ำถามจังซี่ข้างบน บ่บ่บ่ได้เฮ็ดให้คนเซาเจ้าของบ้านบอกบ่ได้เฮ็ดให้คนเซาดอก ฉันน่ะจะเฮ็ดไว้ถ้าเวลาฉันอยากมาเบิ่งหิมะ ปีละเทื่อเพิ่นว่าจังซี่เพื่อนๆปีละเทื่อหรือให้ญาติเพิ่นมาปีละเทื่อมาพักผ่อน อาทิตย์ ปีหนึ่งมาจากอาทิตย์หนึ่งจังซี่ให้เขามา ให้ครอบครัวหรือว่าให้ญาติพี่น้องเพิ่นได้มาพักผ่อนจาก ปีละอาทิตย์จังซี่แหมเพื่อนๆ <laughs> เพิ่นเว้าแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วพวกน้ำเองก็ได้ถามว่าเธอจะบ่ได้เข้ามาอยู่นี่แม่นบ่เธอจะบ่ได้ให้คนเซาแม่นบ่ เราเลยว่าบ่ได้ให้คนเซาดอกว่าซั่นแต่ถ้าเธอจะมีปัญหาบ่เพิ่นได้ถามพวกน้ำถ้าโดนๆเทื่อจะมีคนผ่านขึ้นบันไดเธอแล้วขึ้นไปบันไดข้างบนว่าซั่นเด้ พวกน้ำเลยว่าเอ้าเป็นหยังคือต้องผ่านบันไดอันนี้เลยว่าจั่งซี้ในเมื่อเธอมีบันไดแล้วเธอก็บ่ให้บันไดลงให้มันเป็นส่วนตัวไปเลยพวกน้ำได้ถามว่าพวกน้ำได้บอกจังซี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นเลยบอกว่าเออจังซั่นก็ดีว่าซั่นเพิ่นว่าเป็นความคิดที่ดีอยู่ว่าซั่นแล้วเราจั่งเว้ากัน ว่าซั่นเด้แต่ที่แน่ๆน่ะพวกน้ำได้ถามว่าแล้วเธอน่ะจะเริ่มก่อสร้างอีกตอนใดเพิ่นเลยว่าฉันบ่ได้ก่อสร้างอีกดอกว่าซั่นเด้ฉันบ่ได้เฮ็ดอิหยังอีกดอกอีกโดนเพิ่นว่าจังซี่เพราะว่าเราบอกว่า บ้านข้างบนน่ะเราบ่ได้มี plan อิหยังเลยว่าซั่นเด้ แล้วก็บ่ได้มีงบที่จะเฮ็ดบ้านพร้อมว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่ แล้วอีกอย่างฉันก็ดูแลแม่ของเราเราดูแลแม่เราเนาะค่ะแม่เรานำจะบอกว่าจังซี่เพื่อนๆแม่เราอายุ103ปี <laughs> แม่เราอายุ103ปีมื้อที่พวกนางมาเซ็นสัญญาบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะ น้ำก็เลยถามว่าเธอดูแลแม่เธอบ่น้ำถามว่าสิแม่นฉันดูแลแม่ฉันแม่ฉันอายุโอ้103ปี คนที่เป็นเจ้าของบ้านอายุ60กว่าๆ60กว่าๆนิดๆนะเพื่อนๆ61 62ประมาณนี้ ก็เลยว่าเออแม่เธออายุยืนเนาะก็เลยว่าจั่งซี้ แล้วนี่ล่ะก็เลยเป็น สิ่งที่เว้ากันว่า ฉันต้องดูแลแม่ฉัน ฉันบ่มีเวลาที่จะมาเบิ่งงานมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ ฉันบ่มีเวลาดอกแล้วอีกอย่าง เพิ่นบ่มีเงินที่จะเฮ็ดเพิ่นว่าแบบนี้เนาะค่ะบ่มีเงินที่จะเฮ็ดดอกเพราะว่ามันแพงเพิ่นเลยว่าจั่งซี้ พวกน้ำได้ถามเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันเนาะค่ะว่า บ้านข้างบนจะบ่มีคนมาเช่า แล้วก็บ้านข้างบนจะอีกอย่างเพิ่นบอกว่าจะบ่ได้มาก่อสร้างข้างบน เพราะว่าเพิ่นบ่มีงบอีกหลายปีเพิ่นว่าจั่งซี้แหมเพื่อนๆอีกปี2ปี3ปีพู้นละว่ากันว่าซั่นเดะเพิ่นว่าจั่งซี้นะ แล้วบัดนี้สามีน้ำเลยบอกว่าจั่งซี้บันไดน่ะถ้าเธออยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานข้างบน หรือจะให้คนมาเบิ่งงงเบิ่งงานข้างบน เธอเฮ็ดบันไดซะ เพื่อจะให้ คนที่ผ่านไปคนที่จะเข้าไปเบิ่งข้างบนน่ะได้ผ่านไปเฉพาะ ขึ้นบันไดเฉพาะทางนี้เนาะค่ะบ่ได้มาขึ้นบันไดแล้วอ้อมมาบ้านน้ำเพราะว่ามันเป็นส่วนตัวแม่นบ่เพื่อนๆพวกน้ำเช่าเด้ เจ้าของบ้านเลยว่าเออเดี๋ยวจั่งว่ากันจั่งใดฉันก็บ่ได้เฮ็ดเวียก ภายในปี2ปีนี้ดอกว่าซั่นเด้เพื่อนๆเพิ่นว่าจั่งซี้พวกน้ำก็โล่งใจเลยตัดสินใจที่จะเซ็นสัญญาเช่าบ้านเนาะค่ะเนาะ เซ็นสัญญาเช่าบ้านปึ๊บเดือนกว่าๆถัดมาเพื่อนๆก็คือ15มื้อที่แล้วประมาณ10ถึง15มื้อที่แล้วเพิ่นโทรมา ตอนสามีนางกำลังกินข้าวแลงเนาะค่ะเพิ่นบอกว่ามิสเตอร์คุรุจิ เดือนพฤศจิกายนนี่ฉันสิทำการก่อสร้างบ้านฉันสิทำการต่อเติมบ้าน ว่าซั่น เนื่องจากว่าแม่เราได้เสียชีวิตเนาะค่ะเนาะแม่เพิ่นอายุ103ปีได้เสียชีวิตลงเมื่อ เดือนที่แล้วเนาะค่ะเนาะเดือนที่แล้ว สามีน้ำเลยว่า เอ้าเธอสิก่อสร้างแล้วติว่าซั่นเธอคือว่าเธอจะบ่ได้ก่อสร้าง ฉันเปลี่ยนแผนว่าซั่นฉันจะก่อสร้างแล้วแล้วก็ ฉันน่ะจะบ่ได้เฮ็ดบันไดว่าซั่นบันไดที่จะขึ้นไปตรงของเพิ่นน่ะเพิ่นจะบ่ได้เฮ็ดบันไดเพิ่นจะให้คนที่ คนก่อสร้างน่ะพาขึ้นบันไดผ่านบ้านน้ำเนาะค่ะแล้วก็ขึ้นต่อไปถึงบ้านเพิ่นขึ้นไปข้างบนเนาะค่ะสามีน้ำเลยว่าบ่ได้เธอต้องเฮ็ดบันได เธอสิมาผ่านบ้านหน้าบ้านฉันบ่ได้เพราะว่าหน้าบ้านฉันมันเป็น private มันเป็นที่ส่วนตัว สามีน้ำเลยว่าจั่งซี้ แล้วก็แล้ว เจ้าของบ้านบอกว่า ฉันน่ะ จะต่อเติมเฮ็ดระเบียงออกมาข้างบนนะแม่ค่ะข้างบนชั้นบนน่ะเพิ่นจะเฮ็ดเป็นต่อระเบียงออกมา แล้วก็จะมีรถบรรทุกเข้ามาจะมีรถเครนที่ยกของขึ้น บัดนี้เพิ่นบอกว่าฉันขับรถผ่านบ้านเธอนั่นล่ะ เจ้าของบ้านบอกว่าฉันขับรถผ่านบ้านเธอ ฉันเห็นกรงหมา ฉันเห็นแบบรั้วที่ให้หมาน้ำแล่นน่ะ ลาวเลยว่า ถ้ารถที่เป็นรถบรรทุกที่บรรทุกของหยังมันต้องขึ้นผ่าน แล้วก็ส่งไปทางหน้าต่างแม่นเพื่อนๆ มันต้องผ่านกรงหมาน้ำนะ แล้วไปถึงโรงปลูกผักน้ำ แม่นบ่เพื่อนๆ เพิ่นเลยถามว่าไปเบิ่งดูมันจักเมตร ว่าซั่น สามีน้ำเลยไปเบิ่งก็เลยบอกว่า ทางมันแคบ เธอต้องประมาณว่าเอา ขยับ ขยับ ขยับหรือพังหม่องให้หมาน้ำอยู่น่ะแหม เพื่อนๆ สามีน้ำเลยว่าฉันบ่พังหยัง อีหยังทั้งสิ้น ฉันบ่ยกเลิก ฉันบ่เอาอีหยังออกทั้งสิ้น ว่าซั่น ฉันเซ็นสัญญาเช่าเรียบร้อยแล้ว เธอจะมาให้คนขับรถบรรทุกผ่านที่ของฉันแล้ว แล้วเพื่อนๆ น้ำจะบอกว่า โรงปลูกผักน้ำเพิ่นจะให้เอาออกเนาะค่ะเนาะ สามีน้ำโมโหอย่างใหญ่เนาะค่ะ สามีน้ำโมโหอย่างใหญ่เลย สามีน้ำบอกว่า เธอจะมาเอาออกได้จั่งใด ฉันเช่าที่ดิน ฉันเช่าบ้าน ฉันเช่าทุกอย่าง เพิ่นเลยว่า ลาวเลยบอกว่าลาวจะต้องเฮ็ดผ่านไปทุกอย่าง ว่าซั่นเด้ มันต้องมีรถบรรทุกที่จะต้องขน มันต้องมีรถ เขาเอิ้นอีหยังเพื่อนๆ รถที่ยกของขึ้นของลงผ่านหน้าต่างแหมเพื่อนๆ เขาเอิ้นอีหยัง รถเครนบ่ <laughs> รถเครนอีหยังอะแหมเพื่อนๆ มันต้องมีรถอันนี้ ว่าซั่นเด้ ลาวเลยว่า สามีน้ำเลยว่า เดี๋ยวจั่งค่อยคุยกัน ว่าซั่น เธอบอกว่าเธอจะบ่ได้เฮ็ดภายในปี 2 ปีนี้ สามีน้ำว่า แล้วก็เธอก็มาเปลี่ยนคำ ว่าซั่น บัดนี้เจ้าของบ้านเลยบอกว่า เนื่องจากว่าแม่ฉันตายแล้ว ฉันว่าสิย้ายขึ้นไป ฉันว่าจะเฮ็ดแล้วก็ย้ายมาอยู่นี่ ว่าซั่น สิมาย้ายมาอยู่ทางบนนี่แหมเพื่อนๆ น้ำเลยว่า สามีน้ำเลยว่า เดี๋ยว สามีน้ำเลยว่า เดี๋ยวจั่งค่อยคุยกัน ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่ลงตัว พวกนั้นสิย้ายออก ว่าซั่น สามีน้ำเลยว่าจั่งซี้ เจ้าของบ้านเลยว่า เธอเป็นหยังคือเว้าจั่งซี้ เธอจะเป็นหยังคือสิย้ายออก เธอก็รู้อยู่แล้วว่าฉันจะเฮ็ดบ้านข้างบน ว่าซั่น สามีน้ำเลยว่า แม่น ฉันรู้ แต่ว่าบ่แม่นปี 2 ปีนี่ อันนี้ฉันมาอยู่แค่ 2 เดือน เธอก็จะเริ่มเฮ็ดเวียกแล้ว ว่าซั่น แล้วอีกอย่างหนึ่ง บันไดเธอสิเฮ็ดบ่ ว่าซั่น บันไดฉันบ่เฮ็ดตอนนี้ ว่าซั่น ฉันสิผ่านบันไดบ้านเธอแล้วก็ขึ้นไป ว่าซั่นเด้ ถ้าเธอบ่เฮ็ดบันได พวกฉันก็สิย้ายออก ว่าซั่นเด้ ลาวเลยบอกว่า ลูกเมียฉันอยู่นี่ ฉันไปเฮ็ดงานตอนกลางวัน ลูกเมียฉันอยู่นี่ แล้วอีกอย่างเมียฉันอยู่บ้านผู้เดียว จะให้คนงาน คนงานผ่านหน้าบ้าน โดยที่เมียฉันอยู่บ้านผู้เดียวฉันเป็นไปบ่ได้สามีน้ำเลยว่าจังซี่เพิ่นเลยว่า อัน เธอน่ะบ่เข้าใจประมาณว่าให้สามีน้ำน่ะเป็นหยังเธอคือยุ่งคือยากแท้ว่าซั่นเด้สามีน้ำเลยว่าถ้ามันยุ่งมันยากหรือคุยกันบ่เข้าใจผู้นั้นก็สิย้ายออกว่าซั่น บัดนี้สามีน้ำเลยบอกว่าเธอน่ะโทรมาใหม่แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ฉันกำลังสิกินข้าวฉันปวดหัวกับเรื่องนี้ว่าซั่น <laughs> สามีว่าสามีน้ำได้ตัดสายเนาะค่ะเนาะสามีน้ำได้ตัดสายเชื่อบ่ว่าสามีน้ำ กินข้าวบ่ได้อยู่มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งแค่นั้นเนาะค่ะกินข้าวบ่ได้อยู่มื้อหนึ่ง แล้ว บ่แม่นว่าเราเครียดได้เพื่อนๆคือพวกน้ำเพิ่งย้ายมาแล้วการที่จะย้ายออกนี่มัน ถ้าย้ายเฉพาะพวกน้ำนี่มันบ่ได้มีปัญหาเด้เพื่อนๆอันนี้พวกน้ำต้องย้ายแล้วก็ย้าย ถ้าได้มองบ่ไกลโรงเรียนก็ได้ย้ายโรงเรียนลูกลูกๆอีกแม่นบ่เพื่อนๆมันคิดแต่เรื่องนี้ล่ะบัดนี้ สามีน้ำนอนบ่หลับคืนหนึ่งมื้อต่อมาน้ำได้คุยกันกับสามีว่า บ้านหลังนี้บ่แม่นบ้านเฮา มันเฮาย้ายหนีเฮาก็บ่ได้เสียดายน้ำเลยว่าจั่งซี้ เฮาย้ายหนีเฮาก็บ่ได้เสียดายในเมื่อเฮาเช่าแล้ว เจ้าของบ้านเขาเจ้าเป็นคนบ่ค่อย บ่แม่นคนรักษาสัญญาคำเว้าแหมเพื่อนๆ บัดนี้น้ำเลยไปคุยกันกับเพื่อนบ้านเนาะค่ะน้ำไปคุยกับคนที่เขาเจ้าเช่าอยู่น่ะอยู่ก่อนหน้านี้เนาะค่ะเนาะเขาเจ้าว่าเป็นคือกันว่าซั่นเด้ก่อนที่ พวกฉันจะย้ายหนีน่ะเขาเจ้าบอกว่าบ่ได้เฮ็ดอิหยังเด้บัดนี้ให้คนมาเฮ็ดงานก่อสร้างผ่านหน้าบ้านผ่านไปผ่านมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ตกใส่พื้นตกใส่หยังแบบว่าเพิ่น เลยรับบ่ได้เนาะค่ะเพิ่นเลยรับบ่ได้เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่กลับคำปิ้นไปปิ้นมาปิ้นป้อนอะนะปิ้นป้อนน่ะแหมเพื่อนๆบัดนี้ น้ำเลยถามว่าเอาแล้วน้ำแล้วไฟที่เพิ่นใช้เฮ็ดข้างบนเนี่ย เพิ่นต่อมาจากไสเพราะว่ามันบ่มีหม้องต่อเด้เพื่อนๆข้างบนน่ะมันบ่ได้มีมิเตอร์ไฟมิเตอร์น้ำแยกเด้เพื่อนๆเพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นใช้ร่วมกันกับบ้านที่น้ำเช่าอยู่ปัจจุบันนี้เนาะค่ะเนาะแล้ว คนเช่าก่อนเพิ่นเลยย้ายหนีเพราะว่าเพิ่นรำคาญเนาะค่ะเนาะเพิ่นเลยย้ายหนี เพิ่นเลยว่าผู้หญิงคนนี้ ระวังไว้ให้ดีเขาบ่ค่อยรักษาคำเว้าว่าซั่นเด้แล้วบัดนี้ สามีน้ำเลยโทรไปหาเพิ่น อีกประมาณจัก หนึ่งอาทิตย์ต่อมาเนาะค่ะยายเหม่งเลยโทรไปหาเพิ่นเลยบอกว่าให้มาคุยกันว่าซั่นเด้เพิ่นสิมาคุยกันอยู่บ้านน้ำวันที่4เพื่อนๆแต่น้ำจำเดือนบ่ได้ว่าเป็นเดือน พฤษภา มิถุนาหรือกรกฎาเนาะเพื่อนๆ น้ำจำได้แค่ว่าวันที่ 4 แต่ว่าน้ำจำบ่ได้ว่าเป็นเดือนหน้าหรือเดือนหน้าถัดไปอีกเนาะค่ะเนาะ เอาอันนี้ก็ถ้าตกลงกันบ่ได้เพื่อนๆ พวกน้ำก็จะย้ายเนาะค่ะ ก่อนที่เพิ่นจะเริ่มงานเนาะค่ะ น้ำบอก สามีน้ำบอกจั่งซี้ว่า บ่มีผู้ใดที่จะเช่าบ้านแล้วให้คนมาผ่านหน้าบ้าน บ่มีผู้ใดที่จะรับข้อเสนอของเธอได้ดอก ว่าซั่น สามีน้ำว่า สามีน้ำบอกเพิ่นเด้ เพราะว่าคนก่อนเพิ่นก็ไป พวกน้ำก็สิไปอีก แม่นพวกน้ำเพิ่งย้ายมาก็ซ่างเนาะค่ะเนาะ พวกน้ำก็สิไป บัดนี้ก็ต้องรอคุยกันเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิยกเลิกการเฮ็ด หรือว่าเพิ่นสิทำการเฮ็ดงานก่อสร้างของเพิ่นต่อไป โดยที่หาคนมาเช่าที่เขาเจ้ารับได้ทุกอย่างเนาะค่ะ พวกน้ำนี่รับบ่ได้เนาะค่ะ พวกน้ำนี่รับบ่ได้ ยกเว้นเสียจากว่าเพิ่นจะเฮ็ดบันได เพิ่นเฮ็ดบันไดเสร็จ พวกน้ำก็จะเอาต้นมงต้นไม้นะมาตั้งไว้บ่ให้กันพื้นที่บ้านน่ะแหมค่ะ บ่ให้มีคนภายนอก ขออภัยค่ะ ผ่านมาในบ้านน้ำแล้วก็หันเพิ่นขึ้นบันไดแล้วก็ขึ้นบันไดไปเลยจั่งซี้นะแหมค่ะเพื่อนๆ บ่ต้องมาผ่านหน้าบ้านน้ำแม่นแหม แล้วบัดนี้ก็จะเบิ่งว่า เวลาเขาขนของขนของอีหยังมา มันหม่องการ์เด้นพวกน้ำนี่ เขาเจ้าจะมายุ่งมาหยามบ่ กรงหมาพวกน้ำ พวกน้ำบอกเลยว่าพวกน้ำบ่รื้อ พวกน้ำเฮ็ดกรงหมานั่นหมดเงินไปเกือบ 500 ยูโรเพื่อนๆ เฉพาะกรงหมานะเพื่อนๆ เฉพาะกรงหมา บ่รวมบ้านหมานะ บ้านหมานั่นเกือบ 200 ยูโรนะเพื่อนๆ เบ็ดเสร็จกรงหมาแล้วก็บ้านหมานะ เบ็ดเสร็จเกือบ 1,000 ยูโรเด้เพื่อนๆ เฉพาะของพวกนั้น แล้วจะมาให้พวกน้ำรื้อ พวกน้ำเลยว่าพวกน้ำบ่รื้อ พวกน้ำจะรื้อเฉพาะเวลาที่พวกน้ำย้ายออกแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ บัดนี้น้ำก็บ่รู้เด้อว่าเพิ่นสิคุยกันว่าจั่งใดอีก เพราะว่าวันที่ 4 เพิ่นจะมา แล้วก็ 4 เดือนใดน้ำบ่รู้ เดี๋ยวน้ำจะอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะ ว่า 4 เดือนใดน้ำบ่รู้ แล้วน้ำจะบอกว่าบ้านหลังนี้ เพิ่นบอกว่าห้ามพวกน้ำเจาะ บอกว่าห้ามพวกน้ำเจาะ แม่นพวกน้ำจะใส่ผ้าม่านก็ห้ามพวกน้ำเจาะแหมเพื่อนๆ พวกน้ำเลยบ่ทันได้ใส่ผ้าม่านเท่าซุมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วบ่รู้ว่าสิใส่หรือบ่ใส่เนาะค่ะ โคมฟงโคมไฟกะบ่ทันเฮ็ดเนาะค่ะ จนกว่าจะได้ข้อสรุปว่า พวกน้ำสิย้ายหนีหรือว่าพวกน้ำสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ตกแต่งอิหยังเลยเนาะค่ะ เพื่อนๆเห็นบ่ รูปเลิฟอิหยังน้ำต่างๆเนี่ย รูปอิหยังพวกน้ำก็บ่ได้ติดเลยเด้เพื่อนๆ บ่ทันได้ติดอิหยังเลย เพราะว่าบ่กล้าเฮ็ด <laughs> บ่กล้าเฮ็ด เพราะว่าคนเช่าก่อนบอกว่าเขาเจ้านี่แบบ เธอบ่ต้องถามเงินประกันเด้ เขาสิหาจนแบบเงินประกันน่ะ เขาสิหาจุดที่มัน เอาเงินประกันจนหมดน่ะ เพิ่นบอกจั่งซี้เนาะค่ะ เลยว่าเอาเงินประกันก็คิดว่าคงสิบ่ได้คืนเนาะค่ะ เพราะว่าก็บ่รู้ เพิ่นสิหาขอนั่นอันนี้ จนน่าจะบ่ได้เงินประกันพู้นล่ะติ <laughs> ก็เบิ่งกันไปค่ะเพื่อนๆ น้ำก็อยู่ ถามว่าน้ำซุมื้อนี้น้ำอยู่แบบจั่งใดนะ น้ำอยู่ธรรมดาเพื่อนๆ อยู่ธรรมดา ย้ายก็ย้าย น้ำมันบ่แม่นบ้านน้ำเนาะ น้ำสิย้ายก็ น้ำก็สิย้ายเนาะ ดีแล้วที่น้ำได้ย้าย เพราะมันบ่แม่นบ้านน้ำ สิมาเฮ็ดงานก่อสร้าง มันก็ ตรงที่น้ำเช่าอยู่มันก็บ่คือนะเพื่อนๆ เนาะ น้ำก็ผ่านการอยู่บ้านที่เขาเจ้าส่งเสียงดังมาแล้วเพื่อนๆ มันมีความรู้สึกว่ามันบ่มีความสุข มันเบื่อเนาะค่ะเนาะ มันเบื่อ มันหน่าย มันบ่เป็นส่วนโตเนาะค่ะเนาะ มาอยู่ไกลขนาดนี้ สามีน้ำบอกว่า ฉันย้ายมาอยู่ในป่า เพราะว่าฉันอยากมีชีวิตที่เรียบๆ ง่ายๆ บ่ต้องไปดิ้นรนอิหยัง ฉันต้องการชีวิตที่มันสงบ แต่ว่าฉันมาอยู่นี่ เธอกลับสิมาเฮ็ดเสียงดัง เฮ็ดความรำคาญ ฉันก็สิอยู่เฮ็ดหยัง ว่าซั่น สามีน้ำเลยว่า คันฉันอยากอยู่หม่องที่มันมีเสียงดัง หม่องที่มันบ่เป็นส่วนตัว ฉันกลับไปอยู่บ้านฉันอยู่มักเซก็ได้ สามีน้ำเลยว่า บ้านฉันอยู่มักเซเนี่ย โอ้ย มีทุกอย่าง มีทุกอย่าง หมายถึงว่า มีสิ่งที่บ่พึงปรารถนาทุกอย่างอะแหมเพื่อนๆ ทั้งเสียงดัง ทั้งขโมย ทั้งอันนั้นอันนี้จั่งซี้นะ มันมีทุกอย่างอยู่นี่ อยู่บ้านหลังนี้ มันสงบเพื่อนๆ มันสงบ เฮามาเลือกที่จะมาอยู่ป่า เลือกที่มาอยู่เขา เพราะว่ามันสงบ มันเงียบเนาะค่ะ แล้วจะให้มาเจอแบบนี้ สามีน้ำเลยว่า สามีน้ำบ่เอา คันซั้นก็ไปอยู่มักเซ บ่ต้องเสียเงินเช่าจักบาทเนาะค่ะเนาะ ไปอยู่บ้านพ่อใหญ่ยันก็ได้เนาะ อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ค่ะ นี่ล่ะ ก็เบิ่งกันต่อไปว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด เพิ่นสิเอาจั่งใด แม่นเพิ่นสิหาคนใหม่มาเช่า มันก็บ่ต่างกันดอกเพื่อนๆ เฮาเช่า เฮาเสียเงิน เฮาก็บ่อยากให้คนที่เฮาบ่รู้จักย่างผ่านหน้าบ้านเฮา บ่แม่นผ่านหน้าบ้าน ผ่านระเบียงเฮาเด้เพื่อนๆ ผ่านระเบียงอะ แล้วก็ย่างขึ้นย่างลงมื้อละ 800 เที่ยว ผู้ใดสิอยากเช่าแม่นบ่เพื่อนๆ อยู่ฟรี เอา สิอยู่อยู่ อันนี้อยู่แล้วเสียเงิน แล้วก็ต้องมาเจอคนที่เฮาบ่รู้จักผ่านไปผ่านมา จั่งมาเฮ็ดวงเฮ็ดเวียกอิหยังอีกเนาะ เพื่อนๆ มันก็บ่คือเนาะ เอา อันนี้น้ำก็มาเว้าสู่เพื่อนๆ ฟัง แล้วก็ความคืบหน้าสิเป็นจั่งใด น้ำจะมาเว้าให้เพื่อนๆ ได้ฟังอีกเทื่อนะคะเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้น้ำก็สิขอตัวขอจบไว้เท่านี้แล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย